สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการนับลดนะคะ การนับลดเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องการนับลดแล้วนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการนับลดได้ นักเรียนทำการนับลดจำนวนครั้งละเท่าๆกันได้ค่ะ การนับลดนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกนะคะ ตามนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ ครูมีตุ๊กตาหมีสี่ตัว แบ่งให้นักเรียนคนละสองตัว อ่ะ เรามีตุ๊กตาหมีทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมคะ และคุณครูเนี่ยต้องแบ่งให้นักเรียนคนละสองตัว เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูแจกให้คนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเหลือตุ๊กตาสองตัวนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตุ๊กตาหมีตอนแรกมีสี่ คุณครูเอามาให้ นักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ยสองตัวนะคะ แล้วก็จะเหลือสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแจกคนถัดไปดีกว่าค่ะ คุณครูแจกให้คนที่สอง ตุ๊กตาคุณครูมีสี่ตัว ให้เพื่อนคนที่หนึ่งไปแล้วสอง ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปอีกสอง เพราะฉะนั้นคุณครูก็ไม่เหลือตุ๊กตาเลยนะคะ อ่ะ การนับลดคือสี่ สี่ตัวนี้มาจากไหน สี่คือเรามีตุ๊กตาหมีสี่ตัว นับลดครั้งละสอง ก็คือให้คนละสองตัว ให้กี่คน ให้สองคน ก็คือสองครั้ง จึงหมดพอดี เป็นการนับลดครั้งละสองเท่าเท่ากัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ อย่างที่สองนะคะ ส้มสิบลูกแบ่งให้คนละเท่าๆกัน ห้าลูก นะคะ เรามีส้มสิบผลเนี่ย แล้วเราจะแบ่ง ให้เพื่อนเรายังไงให้เท่าๆกันนะคะ ให้ได้คนละห้าลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะ ทำกันเลยนะคะ เราแบ่งให้นักเรียนคนที่หนึ่ง นะคะ ส้มมีทั้งหมดสิบลูก แบ่งให้คนที่หนึ่งห้าลูก ก็จะเหลือส้มห้าลูกใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรายังเหลือส้มอยู่ เราไปแบ่งให้คนถัดไปเลยค่ะ แบ่งให้นักเรียนคนที่สองนะคะเรามีส้มสิบลูกแบ่งให้คนที่หนึ่งไปแล้วห้า เหลืออยู่ห้าลูกมาแบ่งให้คนที่สองนะคะเอาให้เพื่อนคนที่สองก็เหลือ ศูนย์ลูกนะคะเพราะฉะนั้น สิบ นับลดครั้งละห้าเท่ากับสองครั้งจึงหมดพอดีสิบนี่คือเรามีส้มสิบลูก ให้คนละห้าลูก สองก็คือให้สองคนได้แค่สองคน ส้มสิบลูกเมื่อแบ่งให้คนละห้าลูกได้สองคนเพราะฉะนั้น ไม่มีส้มเหลือเลยจึงหมดพอดีเป็นการนับลดครั้งละห้าเท่าเท่ากัน เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะข้อหนึ่ง แปดนับลดครั้งละสองกี่ครั้งจึงหมดพอดีข้อสอง สิบสองนับลดครั้งละสี่กี่ครั้งจึงหมดพอดี แปดนับลดครั้งละสองกี่ครั้งจึงหมดพอดีนักเรียนมาดู มาดูดอกทานตะวันนะคะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เรามีดอกทานตะวันทั้งหมดแปดดอกนะคะ หักออก ครั้งละ สองนะคะ นับลดครั้งที่หนึ่ง จึงเหลือดอกทานตะวันหกดอกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่นะคะ ต่อไป เรานับลด ครั้งที่สองอีกนะคะ เมื่อกี้เรามีหกดอกนะคะ เหลือหกดอกหักออกอีกสองนะคะเราจึงเหลือดอกทวันหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือดอกทานตะวันสี่ดอกนะคะ อ่ะ นับลดครั้งที่สาม ครั้งที่สองเราเหลือดอกทานตะวันสี่ดอกเมื่อมานับลดครั้งที่สามเอาออกอีกสองดอกเราก็จะเหลือดอกทานตะวัน สองดอกนะคะ ดอกทานตะวันนะคะนับลดครั้งที่สี่ เหลือจากครั้งที่สามเหลือสองเมื่อครั้งที่สี่เราเอาออกอีกสองดอกเพราะฉะนั้นจึงเหลือศูนย์นะคะแปดนะคะนับลดครั้งละสองนะคะครั้งละสองก็คือหยิบออกครั้งละสองเรามีดอกทานตะวันทั้งหมดแปดดอกหยิบออกครั้งละสองครั้งละสองครั้งละสองนะได้หนึ่งสองสามสี่ได้สี่ครั้งจึงหมดพอดีนะคะ อ่ะต่อมาดูตัวอย่างที่สองนะคะสิบสองนับลดครั้งละสี่กี่ครั้งจึงหมดพอดี ครั้งที่หนึ่งนะคะ เรามีสิบสองเรามีนกสิบสองตัวใช่ไหมคะ เรานะคะ เอานกออกครั้งละสี่ เราจะเหลือนกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือนกแปดตัวนะคะ นับลดครั้งที่สองเมื่อกี้เราเหลือนกแปดตัวใช่ไหมคะ เอาออกอีกสี่ตัว ก็จะเหลือนกสี่ตัว เรามานับลดครั้งที่สามกันนะคะ เมื่อกี้เรานับลดครั้งที่สองเหลือนกอยู่สี่ตัวใช่ไหมคะ มานับลดครั้งที่สามเราก็เอานกออกอีกสี่ตัวนะคะ คราวนี้นกจากครั้งแรกมีทั้งหมดสิบสองตัว นำออกไปครั้งละสี่ตัว ตอนนี้ก็จะเหลือนกศูนย์ตัวนะคะ สิบสองนับลดครั้งละสี่ ได้สามครั้งจึงหมดพอดีนะคะสิบสองก็คือมีนกทั้งหมดสิบสองตัว เอานกออกครั้งละสี่ตัว ได้สามครั้งนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ ได้สามครั้งจึงหมดพอดี การนับลดนะคะ คือการนับหรือการหักออกครั้งละเท่าๆกัน นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีในการเรียนรู้ในการนับลดเรื่องการหารวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ